สวัสดีครับ ร้านตะเกียงล้อโตเพชรบุรีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ ลายฮิตเลยใบพัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใบพัดนะครับขลิบแดงนะครับ ตัวนี้เลเซอร์แดงนะครับ ตัวนี้เลเซอร์แดง milling ก้านขอบแดงนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ สเปคล้อชุดนี้ขอบ ยี่สิบ นะครับ กว้าง เก้าครึ่ง ทั้งสี่วงนะครับ ออฟเซ็ต ยี่สิบ นะครับ ใส่แล้วพอดีซุ้มสวยๆเลย รถหกรูใส่ได้หมดนะครับ ยกเว้นนาวาร่า มาพร้อมยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นยางสปอร์ตด้วยนะครับ เอส เอ สามเจ็ด Good Light นะครับ ยางปีสิบแปดนะครับ สภาพสวยๆเลย ไม่คดไม่ดุ้งไม่มีซ่อมใดๆนะครับ มาลองดูครับ ดูวงที่หนึ่ง สวยๆเลยนะครับ ใครชอบแดงๆครับ สวยเลย นี่วงที่สองนะสภาพพร้อมใช้ อันนี้วงที่สาม สวยๆเลยนะครับ อันนี้วงที่สี่นะครับ มีตำหนินิดเดียวครับ มีรอยนิดเดียว แทบมองไม่เห็นเลยครับ ก้านเดียว สวยๆเลย รวมๆสวยนะครับ เดิมๆ สีเดิมๆนะครับ ไม่คุดไม่มีดุ้งนะครับ ไม่มีซ่อมใดๆ อ่ะ ลองมาดูสภาพยางบ้างนะครับ ลองดูดอกยางครับ นี่นะครับ พอมีให้ใช้ครับ ยังใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูชัดๆนะครับ ชัดๆนะยางไม่มีกินข้างครับ สวยๆ สวยๆ อ่ะ ไปที่สองสวยๆสวยๆนะครับ ดูครับ สวยๆสวยๆนะครับ อ่ะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ อ่ะ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ เก้าห้าแปด สองสี่เจ็ดสอง นะครับ ร้านตะเก่งล้อโตเพชรบุรี สวัสดีครับ